ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องหมูแม่พันธุ์หย่านมนะครับ หมูแม่พันธุ์หย่านมทำอย่างไร ฉีดยาอะไร ฉีดวิตามินหยัง หมูแม่พันธุ์ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 25 ที่เพิ่นคลอดลูก ผมก็สิเอาเพิ่นลงจากกรง ได้ 25 มื้อแล้ว ผมก็สิเอาเพิ่นลงจากกรง ยาที่ผมฉีดก็สิมีอยู่สองตัว ก็สิเป็นยาวิตามิน พามาเบิ่ง พามาเบิ่งยา เนี่ย เป็นยาตัวนี้ วิตามิน AD3E หมูแม่พันธุ์ก็สิประมาณ 200 กว่าโล ก็จะฉีดประมาณ 10 ซีซีครับ ตัวละ 10 ซีซี แม่พันธุ์หย่านม ผมฉีดยานมหมูตอนอายุ 25 มื้อครับ คันได้ 25 มื้อผมสิให้หย่านมเลย ผมก็สิเอาลงจากกรงมาไว้ในนี่ แม่นี่รอคลอด แล้วก็อีกวัคซีน ทีนี้วัคซีน ผมทำวัคซีนอะไร อันนี้มันเป็นยาเย็นนะครับ ผมก็แช่น้ำแข็งมา ก็เป็นวัคซีนนี่ครับ วัคซีนพาโวครับ เนี่ย ตัวนี้ พาโวนี่ฉีดตัวละ 2 ซีซีครับ หย่านมค่ะ ฉีดแล้วบ่เกินสัปดาห์หนึ่งเพิ่นจะเป็นสัด เฮาก็ผสมได้ แต่ถ้าเป็นสัดแล้วผสมฉีดวัคซีนพาโวก็ไม่มีผลครับ เฮาต้องฉีดก่อนเพิ่นขึ้น ว่าต่อไป ผมฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็สิพักลูกเพิ่นไว้อยู่เทิงนี่ประมาณ 7 มื้อ อีก 2 วัน วันที่ 27 ลูกหมูเนี่ย ผมจะให้วัคซีนอหิวา เพราะว่าวันที่ 20 ผมให้วัคซีนพิษสุนัขบ้าเทียมไปแล้ว กับวิตามิน วันที่ 27 ลูกหมูเนี่ย ผมจะให้วัคซีนอหิวา และก็วิตามิน B12 เร่งการกินอาหาร เพิ่นก็เติบโต อันนี้หมู 25 มื้อครับนี่ ลูกหมู 25 มื้อ แม่เพิ่นนี่ก็สิเอาลงจากกรงเหล็กครับ ก็จะประมาณนี้ หมูแม่พันธุ์หย่านม ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ของผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ